สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับผมกับชีวิตควาญช้างนะครับ นี่วันนี้เรามาที่ เลยบ่อวินเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ มีรอยตกอยู่นะครับ นี่มาดูหญ้าเรานะครับขอให้เจอหญ้านะครับ นี่ครับแม่ มันอยู่ในหุบนะครับ ต้องลงไปแบกมานะครับ นี่ ขอให้เจอนะครับ เป็นความสุขนะครับ ของควานนะครับ ที่ได้เจอหญ้านะครับผม นะครับ แต่ว่าจะไกลหน่อยนะครับ ค่อยๆทำนะครับ โอ้โห เนื้อหนัง ควานช้างแต่ละคน มันรองรับความเจ็บปวดทุกอย่างนะแม่นะครับทั้งกายและใจ นะครับ นี่ ไหนจะไม่รู้ว่าจะโดนอะไรแต่ละวันนะครับ ที่แน่ๆก็โดน หญ้าบาดก่อนนะครับหญ้าบาดมีดบาดเกี่ยวบาดแล้วแต่นะครับระวังเอา นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ ต้องคันนะครับ ต้องมีคันมีอะไรทุกวันนะครับ ไม่รู้ว่าเนื้อหนังมังสาทำมาด้วยอะไรนะครับ นี่ ตอนนี้เราได้ครึ่งรถแล้วแม่นะครับ ได้ครึ่งรถแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวจะอีกขึ้นอีกชุดหนึ่งก็ กลับแล้วนะครับ30 กว่ากิโล ครับตอนนี้ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับผมโน มาเพิ่มพลัง <laughs> นี่ครับผม โอ้โหเหงื่อออกเปียกหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเพิ่มพลังหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันครับแม่ ครับตอนนี้มาถึงบ้านแล้วครับแม่จ๋าโอ้โหดูแม่ เฮ้ยคุณยายกินเครือนะครับหาหญ้าหาเครืออ่อนๆนะครับ ให้คุณยายได้เปลี่ยนนะครับเพื่อจะเป็นยา นะครับ เอาอะไรฮะ เอาอะไร ทำงานต้องสู้นะยายเด้ออย่าเป็นอะไรเด้อ รู้ไหม กอดไว้แน่นเลย ดีใจจนขี้แตก <laughs> ให้กินคำกินให้แม่ดูหน่อยสิกินให้แม่ดูหน่อยสิคำใหญ่ๆหน่อยสิ ครับ นี่ เคี้ยวให้ดีๆเด้อ แต่นี้เยอะมากนะแม่ต้นนี้เยอะมากแต่ว่า เราจะตัดให้กินแค่วันละแค่นี้แหละนะครับไม่ให้กินเยอะนะเพราะว่า เดี๋ยวจะ ถ่ายยาวเขาเรียกถ่ายยาว นะครับ ให้กินพอเป็นกระใส โอเคนะครับ วันนี้เราก็ได้หญ้ามาด้วย เพียบเลย ขอบคุณเครื่องตัดหญ้านะครับ ของคุณแม่ลีลาวดีนะครับที่ท่านเมตตาเครื่องตัดหญ้าให้นะครับผม นะครับ ตั้งแต่ เราจะกลับสุรินทร์แล้ว <coughs> แต่ตอนนี้เราก็ได้กลับมาใช้ที่พัทยานะครับ ป้าสายแล้วแม่